อยากจะแนะนำกันแดดตัวนี้มากบอกเลยว่าเป็นกันแดดที่เหมาะกับประเทศไทยสุดๆ เพราะเขาไม่วอกไม่ลอยไม่เป็นคราบแถมไม่รบกวนเมคอัพอีกด้วย คือตัวนี้เลยพิโก้ซันสกรีนดีดีครีมบอกเลยนะว่าคนเป็นสิวก็สามารถใช้ได้เพราะเขาเนื้อบางเบาไม่ทำให้ผิวอุดตัน แถมตัวนี้ยังช่วยปกปิดรอยสิวและเบลอรูขุมขนได้ดีมาก เขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวก ปกป้องแดดทั้งรังสี ยู วี เอ ยู วี บี และรวมไปถึงแสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือหรือคอมพิวเตอร์ และที่สำคัญที่ก้อยชอบมากคือเขาไม่ไหลไม่เยิ้มไม่วอกกันน้ำกันเหงื่อคือบอกเลยว่าเหมาะมากๆ และตัวเนี้ยบอกเลยว่าเขาเป็นกันแดดที่บำรุงไปในตัว จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นและกระจ่างใสมากขึ้น แถมยังช่วยต้านอนุมูลอิสระลดการระคายเคืองของผิว รวมไปถึงการยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน หรือการเกิดริ้วรอยก่อนวัย คือบอกเลยว่าเป็นกันแดดที่ครบจบมากจริงๆ ลงกันแดดเสร็จแล้วคือสามารถแต่งหน้าต่อได้เลย เพราะตัวเนี้ยเขาไม่เป็นคราบไม่รบกวนเมคอัพด้วย ใครที่สนใจนะก้อยทิ้งพิกัดไว้ให้บอกเลยว่าตัวเนี้ยไม่วอกไม่ไหลไม่เยิ้มไม่เป็นคราบ พิกัดในตะกร้าใต้คลิปนะ